ตีวอสดบ้าน 12 อยากให้ลองสูตรนี้ บ้านของแก้วนะครับอยู่ลำดับ low เลยนะครับเป็นลำดับที่ 15 นะครับก็จะเป็นบ้าน 12 นะครับที่ถูกตีไป 3 ดาวนะครับ ก็จะมาตีกันวันนี้แก้วจะมาตีบ้าน 12 ให้ชมกันครับโดยบ้านที่แก้วเจอนะครับแก้วจะตีบ้านลำดับที่ 14 และ 15 นะครับโดยจะตี 15 ก่อนและเดี๋ยวไป 14 นะครับสูตรที่ใช้ในวันนี้นะครับแก้วใช้เป็นเยติและแม่มดครับแก้วบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแก้วทำการ boost ทหารและ boost ผู้กล้านะครับเพื่อที่จะให้เป็นเลเวลสูงสุดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับโดยสูตรนี้นะเป็นสูตรที่เหมาะเลยนะครับที่จะเอาไปใช้โจมตีบ้านที่เป็นป้อม Inferno ครับหรือว่าเสาลาวาเส้นเดียวเป้าหมายเดียวนะครับเจอสูตรนี้ไปนะครับแก้วว่าแก้วไม่พลาด3ดาวแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก้วจะสมคำโม้มากหรือเปล่านะครับจะทำได้ตามที่โม้ไหมบอกว่าได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับก็จะเป็นการใช้แผ่นดินไหวนะครับแก้วจะปล่อยไปที่ป้อมอินซี Inferno แล้วก็เอ็กโบนครับแผ่นดินไหวกับสายฟ้านะครับลงไป อันนี้มันเป็นป้อมอินซีนะครับมันมีเลือดอยู่ที่ 4,800 นะครับและแม่สายฟ้าและแผ่นดินไหวเลเวลตันนะครับจะใช้ทั้งหมด7ขวดนะครับก็จะเป็นสายฟ้า7ขวดแผ่นดินไหว1ขวดนั่นเองแล้วก็การเข้านะครับแก้วจะเข้าด้านขวามือจะเจาะเข้าไปด้วยทางฝั่งของเยติและแม่มดครับตอนแรกเนี่ยแก้วจะเอาเป็นโกเลมแข็งครับแล้วก็แม่มดแต่แก้วอยากใช้เยติอ่ะก็ใช้เยติละกันเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับแก้วจะเล่นให้ชมกันครับมาดูกันว่า จะทำ3ดาวได้ไหมนะครับโดยใช้ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเยติแม่มดนรกนั่นเอง ก็นี่เลยนะครับแก้วจะทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีครับลงไปที่ด้านบนก่อนเลยแล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7เลยก็จะพังตรงนี้ไปได้นะครับโอเคป้อมอินซีพังลงไปแล้วนะครับเราจะเข้าด้านขวามือแก้วจะทำการใช้ซูเปอร์เบิร์ดลงไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะให้เยติสามารถที่จะเดินเข้าไปได้ในได้แล้วปล่อยเยติไป1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตี เยติก็จะออกไปด้านบนนะครับไม่ลงมาด้านล่าง แล้วก็ด้านล่างนะครับทำการปล่อยเยติไป1ตัวแม่มดไป1ตัวนะครับแล้วก็ใช้ซูเปอร์เบิร์ดลงไปก็จะตัดทางครับไม่รู้ว่าตัดทางได้ดีไหมเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันก็จะทำการเข้าแล้วนะครับโดยการเข้านะครับก็จะปล่อยเยติไปก่อน4ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยทางฝั่งของแม่มดลงไปหมดเลยก็จะปล่อยเป็นหน้ากระดานเลยและใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยคิงควีนบอเดลงไปนะครับโอเคทุกอย่างเข้าไปกันนะครับก็จะเข้าไปแก้วขอปล่อยยาพิษลงไปที่ฐานแคนครับเป็น super minion ปล่อยยาแช่ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์อมตะของปัวเดนเลยก็จะทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราวเราแช่ไปอีกหนึ่งทีนะที่ฐานแคน ก็จะแช่ไปนะครับแล้วก็เหลือแช่อยู่2ขวดนะครับสามารถที่จะใช้ได้แกจะแช่ไปที่ป้อมอินฟโนด้านในนะครับที่อยู่ด้านในเมื่อถูกโจมตีนะครับก็จะแช่ไปโอเคเราก็โจมตีแบบชิวๆนะครับค่อยๆโจมตีแช่ไปที่ป้อมอินฟโนเอ็กโบมอต้าเลยนะครับแล้วก็ด้านบนครับเราจะแช่ที่อะไรดี เราแช่ไปที่ป้อมอินฟโนอีกทีนะครับก็จะแช่ไป โอเค queen จะกำจัดป้อมอินฟโนครับเราก็ทำการใช้ skill หมัดเหล็กเทวดานะครับซัดเข้าไป King ก็จะเคลื่อนที่ด้านบนส่วนด้านล่างครับแม่มดก็จะปล่อยโครงกระดูกนะครับออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะเข้าโจมตีกับคิงคิงก็บอกว่าฉันตีไม่ไหวแล้วจ้า นั่นไงนะฮะมาอีกแล้วนะครับแก้วไอเสียงเนี่ยเกลียดนะฮะเกลียดชมบอกว่าแสบหูแก้วแสบหูโอเคนะครับก็จะเข้าไปกัน ง่ายไหมง่ายไหมแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแก้วทำการ boost ทหารแล้วก็ boost น้ำยานะครับแล้วก็ boost ทางฝั่งของผู้กล้านะครับทำให้แก้วค่อนข้างที่จะโหดกว่าบ้านหลังนี้ก็เลยสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับและนี่ก็เป็นตาที่1ครับเดี๋ยวเราจะพาชมไปชมตาที่2กันต่อครับไปดูกันว่าวันนี้แก้วจะเก็บ6ดาวเต็มได้หรือไม่นะครับ ไปลุยกันเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับแก้วจะตีบ้านลำดับที่14ให้ชมกันโดยสุดท้ายนะครับเป็นสูตรเดิมเลยก็จะเป็นสูตรง่ายๆที่แก้วมองว่าเพิ่งขึ้นบ้าน12มานะครับแล้วก็เราจะตีบ้าน12เนี่ยใช้สูตรนี้ง่ายดีง่ายดีแต่ย้ำนะครับว่าป้อมอินฟโรนะครับต้องเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับคือเส้นเดียวก็จะเป็นวงกลมหัวเดียวนะครับนี่คือเส้นเดียว ก็จะมาตีให้ชมกันครับโดยเราจะเข้ายังไงดี การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วก็ตั้งใจนะครับว่าจะเข้าทางฝั่งของด้านขวาบนนะครับเพราะว่าเราจะทำการใช้แผ่นดินไหวและสายฟ้านะครับลงไปที่ป้อมอินซีและอินฟโนนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้และแก้วก็จะเข้าด้านบนนะครับประมาณคิงเนี่ยเข้าไปที่บ้านครับก็จะพังบ้านได้ซึ่งสุดนี้นะครับถ้าผู้ชมไม่อยากใช้สายฟ้านะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นยาบ้ายาแช่นะครับผู้ชมอาจจะทำการใช้เครื่องยิงเดือดร้อนครับเข้าไปจากด้านล่างเจาะป้อมอินซีเจาะป้อมอินฟโนเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ใช้ได้เลยมาดูแก้วตีกันครับว่าจะเป็นยังไง แก้วก็ชื่นชอบนะครับการใช้น้ำยาสายฟ้ากับแผ่นดินไหวนะครับแก้วว่ามันสนุกดีนะครับเล่นไม่ยากเลยแล้วปล่อยแผ่นดินไหวไปก่อนครับ1ขวดแล้วปล่อยสายฟ้าลงไปแก้วว่า4ขวดครับป้อมอินฟโนพังลงไป ใช่ไหมใช่นะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะโจมตีไปที่อื่นได้นะครับก็ปล่อยไปที่ป้อมอินซี ก็จะพังลงไปแล้วก็ด้านขวามือนะครับแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของเยติลงไป1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตีด้านบนปล่อยแม่มดลงไปนะครับไม่ใช่สิ <laughs> ปล่อยเยติลงไปก่อนครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปก็จะเคลื่อนที่ไปด้านในนะครับเรารอแป๊บหนึ่ง โอเค จากนั้นครับแก้วมีซูเปอร์เบิร์ดนะครับที่เอามาแก้วขอเปิดกำแพงให้มันเลยนะครับให้กับทางเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยเยติลงไปนะครับ1 2 3 4ปล่อยแม่มดลงไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับแล้วปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปปล่อยคิงควีนบัวเดนลงไปนะครับก็จะเข้าไปกันเราก็จะเข้าไปนะครับโดยแช่แข็งเนี่ยอาจจะใช้ตรงไหนดีแก้วมองว่าเราแช่ไปที่ป้อมอินโฟก็น่าสนใจนะครับแก้วจะแช่ไปที่ป้อมอินโฟและถังแคนครับจังหวะดีเลยที่สามารถแช่ถังแคนได้และแช่ป้อมอินโฟได้ครับแช่ไปอีกหนึ่งทีนะครับตรงนี้เลยก็จะแช่ไปนะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะทำการใช้ skill คัมภีร์อมตะของปูเดนเลยก็จะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับแล้วก็แก้วจะแช่ไปที่ป้อมอินโฟตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลย และใช้ skill มาลิคิวดานครับซัดเข้าไปก็จะซัดเข้าไปนะครับโอเค queen ออกด้านข้างครับ king เข้าไปด้านในไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือไม่นะครับอาจจะพลาดก็ได้ใครจะรู้เนาะโอเคป้อม Inferno นะครับพังไป1ป้อมแล้วและก็พังลงไป2ป้อมนะครับรวมทั้งหมดพังลงไปหมดแล้วที่เหลือก็จะเป็นป้อม X โบนะครับขั้นตอน X ที่น่ากลัวนะครับอยู่ด้านซ้ายมือแก้วเห็นว่าด้านล่างนะครับก็มีโครงกระดูกเยอะแยะเลยซึ่งปูเดนนะครับไม่รู้ว่าไปทำอะไรตรงนั้นนะครับคนอื่นเขาอยู่ด้านนอกหมดเลยนะครับแต่ปูเดนเข้าไปด้านในนะครับเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวอยากโดนนะอยากโดนก็ตายลงไปก่อนใครเลยและดูเหมือนว่าควีนจะเข้าไปนะครับรวมทั้งโครงกระดูกก็มาแม่มดค่อยๆเคลื่อนที่มาแล้วก็ไปที่ป้อมธนูนะครับด้านซ้ายมือสนุกนะครับสนุกสุดนี้ คือสูตรนี้นะครับถ้าเจอบ้านที่เป็นป้อม Inferno เส้นเดียวนะครับเล่นได้หมดเลยและชมสามารถที่จะพลิกแผนครับไปเล่นสูตรอื่นได้ชมอาจจะใช้เยติแบบแก้วหรือชมอาจจะใช้เป็นโกเลมน้ำแข็งก็ได้นะครับถ้าใช้โกเลมน้ำแข็งอาจจะเอาไป 4-6 ตัวนะครับแล้วก็มันจะแช่แข็งบุบบับบุบับเลยนะครับสนุกดีก็ลองเล่นดูกันเนาะ แล้วก็สูตรอื่นนะครับแก้วว่าถ้าเจอป้อม Inferno เส้นเดียวนะครับใช้ทางฝั่งของยักษ์ลงไปก็ได้เหมือนกันนะใช้ยักษ์เป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ใช้แม่มดเป็นตัว support ครับก็ดีเหมือนกันนะแต่แก้ว่าเราจะทันเวลาไหมเหลือเวลาอีก15วินาทีสุดท้ายนะครับกับ2สิ่งก่อสร้างก็จะเป็นโรงผลิตฐานมืดนะครับแล้วก็ที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับก็จะพังลงไปแล้วเราก็ได้มา3ดาว 100% เต็มและนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วมาฝากกันนะครับแก้วอาจจะตีได้3ดาวเพราะว่าบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านที่ไม่โหดเท่าไหร่แล้วก็แก้วทำการ boost ทหาร boost ผู้กล้าครับก็เลยทำให้แก้วสามารถที่จะโจมตีได้ง่ายยังไงชมอยู่บ้าน12ครับก็สามารถที่จะยิงสูตรนี้เอาไปเล่นกันได้นะครับยังไงใช้ดีไม่ดีสามารถที่จะกลับมาบอกคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับตอนนี้คุณผู้ชมสามารถเลี้ยงขนมแก้วได้แล้วนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำแก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆจากคุณผู้ชมโดยที่คุณผู้ชมไม่เสียเงินเพิ่มเติมแก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริงแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ